ว่าความขัดแย้งครั้งนี้มันรุนแรงที่สุดเลยไหมคะถึงขั้นต้องว่าต้อง ให้มา
ก็อย่างนี้
เข้ากรุช่วยเลยอะไรเงี้ย
ทุกอย่างมันต้องจบอะเมื่อวานก็คุยกันแล้วนะครับนะทุกอย่างมันต้องเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็องค์กรมันต้องอยู่แล้วต้องแข็งแรงแล้วทุกคนก็ต้องทำงานให้ประชาชนนะลูกน้องต้องไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายนะครับนะ
พี่โจ๊กท่านปลัดกำชับอะไรเป็นพิเศษไหมพี่
โอเค ไม่มีคำชับอะไรพิเศษก็มอบงานนะฮะก็งานก็มอบงานก็เดี๋ยวไปดูห้องทำงานนะครับ
ค่ะ
นะ
มอบหมายงานด้านไหนคะหลังจากนี้ที่พี่โจ๊ก
ก็ในส่วนของผมเองมอบหมายเรื่องเป็นคือทุกส่วนเป็นที่ปรึกษานะผมก็เป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายนะด้านพรบข้อมูลข่าวสารต่างๆอะไรต่างๆนะครับเรื่องการกระจายอำนาจอะไรต่างๆ
ค่ะ
นะครับก็ทำหน้าที่ให้ดีนะครับ
ค่ะ
นะ
พี่โจ๊กได้กำชับลูกน้องไปเลยไหมว่าสายโจ๊กกับสายต่อเนี่ยตอนต่อไปทางนี้ก็คือห้ามมีความขัดแย้งอะไรยังไงกัน
ไม่ต้องกำชับไม่ต้องกำชับเพราะว่าคุยกันหมดแล้วนะครับนะไม่มีความขัดแย้งเอางี้ไม่มีความขัดแย้งอะไรทั้งสิ้นนะครับนะ
คนเขามองไปว่าโจ๊กชีวิตที่10
โอเคไหม
11มาอีกแล้วอะไรเงี้ยเราคิดเห็นว่ายังไงบ้างคะคำนี้
มาอีกแล้วมาแล้ว ไม่มีอะไรหรอกอันนี้ก็ทำหน้าที่ปกตินะเรา เขาให้มีโอกาสทำงานก็ต้องมาทำงาน
ค่ะ
ในหน้าที่ไหนเราก็ต้องทำไปนะครับนะ
พี่โจ๊กรอบนี้จะ never die ไหมคะพี่
ไม่รู้ไม่ <laughs> ก็ทำหน้าที่ตามปกติวันนี้เขามอบหมายให้มาทำงานที่นี่เราก็ต้องทำ
อืม
ไปมอบหมายให้ทำที่ไหนเราต้องไปทำ
ค่ะ
นะเราต้องมีวินัยนะครับ
แต่ทุกทีก็รอดได้ตลอดเลยแต่ทุกครั้งก็ถือว่าเราก็แบบผ่านฉลุยกลับมาทำงานแบบเดิมได้ตลอดเลยอะไรเงี้ยพี่โจ๊กไปมูไปอะไรยังไงหรือเปล่าไป
อะไร ผ่านจะลุย อะไร คือ ไม่ได้มูไม่ได้มู ก็ทำหน้าที่ให้ดีนะครับนะคืออย่างนี้วันนี้ผมต้องเรียกว่าการทำหน้าที่เนี่ยนะครับมันต้องยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางนะครับแล้วก็ทำหน้าที่ให้ประชาชนเขามีความเชื่อมั่นมีความมั่นใจมีความศรัทธา แล้วก็คลายทุกข์เขาให้ได้คือแค่นี้เองนะครับอันนี้คือหน้าที่ของราชการแผ่นดินอยู่แล้วนะครับ
พี่โจค่ะคดีต่างๆเมื่อกี้ได้คุยกับพี่ต่อแล้วใช่ไหมคะว่าจะมีการถอนฟ้องอะไรกันยังไงบ้าง
นะ อย่างเดี๋ยวพี่ต่อจะต้องนัดคุยอีกทีนึงครับเรื่องคดีเพราะว่าคดีมันมีหลายส่วนมีทั้งพนักงานสอบสวนบ้างอะไรบ้างนะครับนะนะครับเดี๋ยวท่านผบ.ท่านนัดดูอีกทีนึงนะครับ
เป็นเรื่อง
ยังไม่ได้คุยอะไรเมื่อกี้
ทำไมยังเห็นพี่โจ๊กยังยิ้มแย้มแบบ
ยิ้มแย้มอะไร
ดูยิ้มแย้ม
ก็ไม่ได้ซีเรียส
ในขณะที่ผบ.ต่อดูเครียดดูแบบอะไรอย่างเงี้ยดูเศร้าๆอะไรอย่างเงี้ยดูพี่
เออดูเห็นดูแบบยิ้มแย้มกว่าแบบ
ก็อันนี้ก็กลับบ้านไง
โจ๊กดู
เออรู้แล้วรู้ก่อนไหมรู้ก่อนเหมือน
ไม่รู้ก็ไม่รู้อะไรก็รู้พร้อมกันนั่นแหละ
เพราะเมื่อวานเนี่ยแถลงเหมือนยังไม่เหมือนจะจบด้วยดีอะพี่
ก็ใช่
แล้วอยู่ๆมีคำสั่งมาแบบเนี้ย
ก็เป็นเรื่องที่ผู้บัญชาเขา พิจารณาแล้วนะครับนะว่าเดี๋ยวให้มาปฏิบัติหน้าที่นี่แล้วตรวจสอบนะแล้วก็ เป็นการแก้ไขปัญหาทั้งหมดนะครับวันนี้ก็ต้องเข้าใจว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านใช้อำนาจในการบริหารการแผ่นดินนะครับนะเพื่อจะให้การทำงานเนี่ยมัน เรียบร้อยนะครับและอีกอย่างก็ต้องเข้าใจว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านเป็นประธานกตรนะครับนะเพราะฉะนั้นท่านก็มีอำนาจหน้าที่อยู่แล้วในการที่ต้องดูแลกำกับอย่าลืมนะครับว่าองค์กรสำนักงานแห่งชาติเนี่ย ขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรีนะครับนะเพราะฉะนั้นท่านนายกรัฐมนตรีท่านต้องกำกับดูแลนะครับให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
เมื่อวานที่มาเจอท่านนายกเนี่ยนายกได้แจ้งหรือยังคะว่าจะมีการเซ็นคำสั่ง
ยังท่านยังไม่ได้บอกประเด็นต่างๆนะครับนะนะครับ
แต่เห็นผบตรบอกว่าได้แจ้ง
ก็เมื่อวานท่านไม่ได้สั่งอะไรทั้งสิ้นนะครับนะก็ในเรื่องการสั่งการก็เป็นดุลพินิจของท่านนะครับนะ
ปลัดที่อยู่ห้องไหนคะห้องทำงาน
ปลัด
ห้องพี่โจ๊กอยู่ไหนครับ
ห้องงานผมมาอยู่อาคารนู้น
อ๋อ
ครับ
ตึกกพฝั่งกพนะ
อยู่ตึกกพนะครับ
จะมาทุกวัน
อืม
ก็ต้องมาทุกวันนะก็เลยว่าถ้าวันไหนปลัดท่านมอบหมายลงมาในพื้นที่เช่นไปเก็บข้อมูลต่างๆผมก็ต้องลงนะครับนะแค่นั้นเองแต่ก็ต้องขอมาเดินทางไปราชการนะครับ
อืม สรุปแล้วโจ๊กสายกลาง ไม่ได้สายไหน
นะสายกลางอะไร
พี่โจ๊ก firm ไหมว่าเดี๋ยว comeback แน่นอนตร
ไม่รู้เลยก็อยู่ที่ท่านยกมือนะครับ
โอ้ย พอละ
ไปเดี๋ยวไปแล้ว
ไปพี่
รถอยู่ไหน
ไปดูด้วยได้ไหม